ก็เล่นเกมฟังเพลงครับตีแบดเตะบอล
อย่างคณะแพทย์นี่อยู่หอเป็นแบบคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วปกติกลับห้องดึกสุดกี่ทุ่ม
เอาช่วงเอาช่วงก่อนหรือว่าช่วงนี้ครับ
เอาช่วงเอาทุกช่วงอ่ะ
ช่วงก่อนก็ ตีสองตีสามครับ <laughs> แล้วแต่ช่วงนี้ก็เลิกเรียนเสร็จกลับห้องเลย
อ่า วันนี้นะคะพี่จะพาน้องๆ Dek 67 ที่กำลังจะเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นไปดูหอพักของมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าปกติรุ่นพี่อยู่หอเขาทำอะไรกันบ้างจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เรามาเจอใคร สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อตุลผู้ชงเสถียรกิจการชัยนี่ คณะแพทยศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสบายครับเนติพลฮอดศรีครับคณะแพทย์ปีหนึ่งครับ
ปกติทำอะไรเหรอครับก็ นั่งเล่นเกมครับผมไม่ก็กลับบ้านถ้าไม่มีเรียนครับผมถ้าแบบหยุดช่วงยาวๆใช่ครับ
อ๋อ
ก็เล่นเกมฟังเพลงครับตีแบดเตะบอล
อย่างคณะแพทย์นี่อยู่หอเป็นแบบคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วปกติกลับห้องดึกสุดกี่ทุ่ม
เอาช่วงเอาช่วงก่อนหรือว่าช่วงนี้ครับ
เอาช่วงเอาทุกช่วงอ่ะ
ช่วงก่อนก็ ตีสองตีสามครับ <laughs> แล้วแต่ช่วงนี้ก็เลิกเรียนเสร็จกลับห้องเลยครับผม
อ่า คือเขาไม่ได้แบบว่ากำหนดเวลาปิดเปิดหออะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ครับเข้าได้ 24 ชั่วโมง
ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มี
อืมแล้วอย่างนี้เราสามารถสั่ง
ครับ
Delivery เข้ามาได้ไหม
สั่งมาได้ตลอดเลยครับไม่ว่าจะเป็นGrabFood LINE MAN
แล้วถ้าแบบว่าน้องที่แบบอยาก เนี่ยกำลังจะเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นเนี่ยแล้วแบบว่าจะต้องเข้ามาอยู่หอน้องต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ ทางมหาวิทยาลัยจะมี ของแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนนะครับเช่นโต๊ะลิ้นชักตู้เสื้อผ้าเตียงขนาด 3.5 ฟุตอะไรเงี้ยครับถ้าเตรียมก็ฟูกหมอนหมอนข้างผ้าห่มหรือว่าเสื้อผ้าหรือไม่ก็ของใช้ส่วนตัวในห้องน้ำหรือว่าเครื่องตกแต่งหน้าอะไรประมาณนี้ก็พอแล้วครับ
อืมโอเคขอบคุณคะ
ขอบคุณครั่บ
และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศหอพักนิสิตของมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะคะ ส่วนใครอยากรู้รายละเอียดห้องต่างๆเนี่ยก็สามารถดูคลิปย้อนหลังรีวิวหอพักได้ตามที่ขึ้นอยู่ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย